คลิปนี้ต้องเฝ้าติดตามเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรา และมีแนวโน้มยังคงเคลื่อนตัวปกคลุมในบริเวณตอนกลางของประเทศสองวันติดๆ จะส่งผลทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ ในวันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมในบริเวณภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางตอนบน ยังคงหมุนวนทำให้มวลอากาศนั้นยกตัวขึ้นเป็นกลุ่มเมฆฝนทำให้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักช่วงบ่ายและในช่วงเย็นกลุ่มฝนจะแผ่กระจายตัวเข้าปกคลุมในทุกภาค ส่วนในบริเวณภาคใต้ก็จะเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้น หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงดึก จะเห็นได้ว่ายังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวบางแห่ง บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมาก